นี่มันเอ่อ เป็นเวลา กี่ทุ่มวะ เที่ยงคืน วันใหม่ เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลย เออ นี่ผมเอง ผมนายตี้ เออจริงๆผมก็ชื่อนายเฉยๆ แต่ว่าเพื่อน ชอบเรียกว่า ninetyq ผมก็เลย ปล่อยมันเรียกไปนะครับผมนะ ชื่อจริงของผมก็คือเอ่อนายธนกฤต กัลยาณธนิน แล้วก็ เรียนอยู่แผนการเรียนศิลป์คำนวณนะครับผมนะ แต่ว่า เรียนไม่ค่อยจะเก่งสักเท่าไหร่ และนี่ก็คือคนถ่ายให้ผม ชื่อว่ามนัชนกนิยมทอง จ่าโชคชัยบะหมี่เกี๊ยวนั่นเองครับ ก็เห็นหน้ามันก็กวนๆนะครับผมนะมันชอบฆ่าคนฆ่าเขาด้วยนะครับผมนะ แล้วก็เออแล้วทำไมผมต้องพูดเลยด้วยเออผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะครับผมแต่ว่า เออเออ นั่นแหละ มันเป็นคนถ่ายให้ผม ก็ตอนนี้ผมกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนราชวินิตนนทบุรีนะครับผมก็ เป็นโรงเรียนในจังหวัดนนท์นะครับผมก็ดีอยู่นะครับผมนะ แต่ก็ นะครับก็ดีอยู่และเออดีดีอยู่แล้วครับผม จริงๆผมก็มีแผนจะไปต่อมหาลัยนะ มหาลัยอะไรก็ได้ครับที่เป็นรัฐบาลนะครับผมมีแผนว่าจะเข้าคณะนิเทศนะครับผมเพราะว่า ผมเป็นคนที่ชอบการตัดต่ออะไรอย่างนี้มากโคตรชอบเลยอะอย่างชอบอะ ถ้าไม่เชื่อก็ ลองไปดูงานอดิเรกดีกว่า อดิงานอดิเรกของผมนะ ผมบอกเลยสุดๆแบบเป็นการตัดต่อที่ epic และ sigma มากไม่เชื่อไปดู
หนีด้วยหนีด้วย เฮ้ยหนีไปหนีไปด้วยหนีนี่หนีนี่ กลับบ้านด้วยอู้ตามยันบ้านเลย อืม เฮ้ยไปแล้ว อุ้ย แก๊งคอลเซ็นเตอร์มาม่าฆ่าคน ไม่ไม่รู้เรื่องด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตามด้วย โอ้โห
โลกโลก
โอ้โหรู้ด้วย คอลเซ็นเตอร์มาม่าโหดจริงครับ
อืม
โอ้โห เขาเริ่มแล้วเขาเริ่มเอามือลงมาใต้โต๊ะหยิบอาวุธแล้ว เขาเตรียมแล้ว โอ้ย
กูตูดไอ้ตีนี่หว่า
โอ้ย จับตูดกูเจ็บ
จับเล่นแม่ง
นี่เนี่ย
ต้องรดนะฝนแบบนี้ต้องรดนะไม่งั้นอ่ะ
หรือว่าจะเป็นคลิปนี้ดีนะ
เออไม่อะพวกมึงอะเล่นเหี้ยอะไรกัน เอาเหี้ยมันเกี่ยวเหี้ยอะไร เกี่ยวเหี้ยอะไรกู นี่ เอาไม้ลงลุก มึงลงเข้ากูเหรอ
เฮ้ยโชว์มันจะหนีไปแล้วมันจะออกจากสนามรบเอาเหี้ยมันเข้ามาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ย
เฮ้ยสงครามตีตูดเหรอ
มึงรับเหรอ มึงรับเหรอ
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
แม่มึงก็ โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยงานกู เฮ้ยงานกู
ดันเข้าไปก่อนดันเข้าไปก่อน
คนงานเขาไม่เว้น
ก็นี่นะครับผมนี่ก็จะเป็นงานอดิเรกของผมนะครับผมนะเป็นยังไงบ้างล่ะครับแต่ละคลิปก็กินเกลียนเลยใช่ไหมล่ะอ่าส่วนกิจวัตรประจำวันก็
อะไร มึงปิดกล้องไปเลยมึงปิดมึงปิดกล้องเลย
นั่นแหละครับ นั่นแหละ มาโรงเรียนตอนเช้าปกติแล้วก็กลางวันก็นั่งเรียนหนังสือนะครับผมและส่วนตอนเย็นก็กลับบ้านทำกันบ้านหรือไม่ก็ ถ่ายคลิปกับเพื่อนเล่นตอนกลางวันนั่นแหละครับก็ แต่ละคลิปก็ดูเอาแล้วกันนะว่า ให้วิดีโอมันบรรยายเอาเองแล้วกันครับ นี่นะครับทุกคนก็เราต้องเงียบๆนะครับรอแป๊บนึงนะครับทุกคน อุ้ยเหี้ยอะไรครับ มาให้ดูแบบแนวราบเลยครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับเกี่ยวกับประวัติส่วนตัวของผม จริงๆมันก็มีอีกเยอะเลยแหละแต่ว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผมนะ คงจะต้องขอตัวลา คุณผู้ชม ไปก่อน ก็ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็ ฝากไป follow ไอ จี ผมด้วยล่ะจำไว้